เยลลี่ปุยฝ้าย ฉันกลายเป็นตัวประหลาดไปแล้วอะ
เฟอร์หน้าแกไปโดนอะไรมา
เกิดอะไรขึ้นกับหน้าแกเนี่ย
แกก็เบาๆหน่อยสิเดี๋ยวคนอื่นเขาก็มองกันมาหรอก
แล้วนี่สรุปหน้าแกไปโดนอะไรทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ
นั่นน่ะสิแกไปทำอะไรมาเนี่ย
ฉันก็ทาครีมกันแดดเหมือนเดิมทุกอย่างทุกวันอะ นั่งนี่แป๊บหนึ่งนะ ฉันขอทาครีมก่อน
โอ้ย มงกุฎสวยมากเลยอะ
นี่ เธอทำอะไรอยู่อะ
ตาบอดเหรอ ก็ใส่มงกุฎไง <laughs> คือว่า เราจะประกวดดาวมหาลัยอะ
หนังหน้าแบบเธออะ ไม่เหมาะหรอกนะกับมงกุฎอะ ฉันว่าเธอเหมาะกับมงเท่งมงมากกว่า รีบถอดออกสิ ถือว่าฉันเตือนแล้วนะ แล้วหลังจากนั้นอะหน้าฉันก็เป็นแบบนี้เลยแก
แกรีบไปรักษาแบบด่วนๆเลยอะ
อืม หาหมอเหอะ
แกว่าถ้าฉันแต่งหน้าปกปิดรอยพวกเนี้ยจะได้ปะ
เป็นขนาดเนี้ย ฉันว่าแต่งหน้าหนาขนาดไหน มันก็ไม่ปกปิดหรอก
ฉันว่าแกไปหาหมอเถอะหมอคงรักษาแกได้แน่ๆอะ
แล้วงานประกวดดาวของฉันล่ะ
เฟอร์นั่นเฟอร์ใช่ไหม คือ เธอมีคู่ไปงานประกวดดาวเดือนหรือยัง นั่นนั่นหน้าเธอไปโดนอะไรมาเนี่ย
อย่ามามองหน้าฉันตอนนี้นะ
เฟอร์ เราไม่ได้หมายความแบบนั้นนะ
เป็นไงบ้าง หน้าแกดีขึ้นแล้วนี่
ดีบ้าอะไรฉันใส่ฟิลเตอร์ แต่ฉันไปหาหมอมาแล้วนะ หมอบอกว่าฉันแพ้สารเคมีบางอย่างในครีมมาแก แต่ฉันงงมากเลยนะฉันก็ใช้ครีมเหมือนเดิมทุกอย่าง ฉันว่าต้องมีคนแกล้งฉันแน่ๆแก
ใครกล้าทำกับแกแบบนั้นอะ โคตรแย่เลยอะ แล้วแบบนี้หน้าแหกของแกจะหายทันวันประกวดไหมเนี่ย
หมอบอกว่าไม่มีทางหายภายในสองอาทิตย์แน่นอน มีแต่จะทำให้อาการบรรเทาลงแก แล้วถ้าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะ คงต้องใช้เวลา
เฟอร์ ฉันว่าตอนเนี้ยแกโฟกัสเรื่องรักษาหน้าก่อนดีไหม ส่วนเรื่องประกวดดาวเดือนอะไรนั่น เอาไว้ก่อนเถอะ
แต่ฉันสมัครไปแล้วนะแก อย่างนี้ตำแหน่งก็ว่างดิ
เรื่องนั้นแกไม่ต้องห่วงหรอกนะเพราะเยลลี่อ่ะเขาจะไปประกวดแทนแกไง
เยลลี่จะไปประกวดแทนฉันเหรอ
ก็ในเมื่อแกประกวดไม่ได้ ฉันก็เลยประกวดแทนแกไง อีกอย่างนะ หน้าของแกเยินขนาดเนี้ย ประกวดไปก็ไม่ชนะหรอก
นี่ ไม่ได้นะ ฉันสวยที่สุดในมหาลัยนะเว้ย
นั่นมันแต่ก่อน ไม่ใช่ตอนหน้าแหกแบบนี้นี่
อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว ไม่แปลกใจเลยที่ว่าแกคอยขัดฉันตลอด เพราะอยากจะมาแทนที่ฉันงั้นเหรอ
เปล่านะ แต่ว่าเรื่องแบบเนี้ย ใครดีใครได้ไม่ใช่หรอ
เฟอร์
อาร์ตวันนั้นนายบอกว่าอยากไปงานประกวดดาวเดือกับฉันใช่ปะ
ใช่เราอยากไปกับเธอ
ฉันจะไปกับนาย และฉันก็จะเป็นดาวมหาลัยให้ได้ แต่ว่า นายจะช่วยฉันได้ไหมอะ นายเก่งเคมีที่สุดในคณะใช่ปะ ถ้าฉันอยากให้นายทำให้คนคนหนึ่ง หน้าตาอับลักษณ์แบบฉันล่ะ
นี่เธออยากให้ฉันทำเรื่องไม่ดีเหรอ
ก็มาทำลายหน้าตาฉัน ทำลายความฝันฉัน มันควรมีความสุขเหรอ นายตอบมา จะช่วยหรือไม่ช่วยแค่นั้นแหละ
ได้ ฉันจะช่วย แต่ฉันขอเวลาหน่อยนะ
ได้ แต่ขอให้เสร็จก่อนงานประกวดแล้วกันนะ ขอบใจมากนะ เพชรฆาตของฉัน
นี่ เราเป็นเพชฌฆาตของเขาเหรอ
สวยนะเนี่ย
เป็นไงบ้างล่ะ
นี่มันน้ำเกลือนี่
ไม่ใช่ มันต้องไม่ใช่แบบนี้สิ มันต้องเป็นสารเคมีตัวเดียวกับที่แกใส่ในกระปุกครีมฉันสิ
สารอะไร
อืมแต่นี่มันน้ำเกลือนะ
นี่แกเล่นบ้าอะไรนี่เฟอร์นางคางคก
ไปเถอะเยลลี่ไม่ต้องไปสนใจมันเลย ไป
เฟอร์ เราขอโทษนะ แต่เราไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นปีศาจใจร้าย เพราะมงกุฎหรือว่าเพราะตำแหน่ง มันไม่คุ้มเลยนะเฟอร์ ที่เธอต้องกลายเป็นคนไม่ดี
แล้วนายดูหน้าฉันตอนนี้สิ มันไม่เหมือนปีศาจตรงไหน ฉันอัปลักษณ์ยิ่งกว่าปีศาจอีก ฉันเตรียมตัวเพื่องานนี้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วดูตอนนี้สิ เพื่อนที่ฉันเคยไว้ใจขโมยไปทุกอย่างไปจากฉัน ขโมยตำแหน่ง ขโมยมงกุฎของฉัน
อย่าพูดแบบนั้นสิเฟอร์ รอยแพ้พวกนี้ ไม่ได้ทำให้เธอดูแย่ลงเลยสักนิด เธอยังคงเป็นคนสวยที่สุดสำหรับที่นี่เสมอ รวมถึงตอนนี้ เธอรู้ไหม ตอนที่เธอเข้ามาบอกเรา ว่าเธอจะมาเป็นคู่เราในงานนี้ เราขอให้เราช่วย เราก็รู้แล้วล่ะ ว่าเธออยากแก้แค้น แต่เธอลองคิดดูดีๆ มันไม่คุ้มหรอกนะ เขาเคยเป็นเพื่อนเธอ เธออยากให้เขาเป็นแบบเธอ อยากให้เขาโดนแบบเธอจริงๆหรอ แล้วอีกอย่างเธอก็ไม่มีหลักฐานไปพิสูจน์ว่าเขาเป็นคนทำให้เธอเป็นแบบนี้ การที่เธอหลงไหลในความสวยภายนอก หลงไหลในอำนาจของมงกุฎ มันจะทำให้เธอกลายเป็นปีศาจร้ายจริงๆนะ ความสวยอ่ะ เขาไม่ได้วัดกันที่ภายนอกเสมอไปหรอกนะ เพราะความสวยที่แท้จริง เขาวัดกันจากข้างใน
ขอโทษนะคะ ฉันขอพูดอะไรหน่อยค่ะ เอ่อ คือฉันอยากจะถอนตัวจากการประกวดครั้งนี้ค่ะ
ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วปะ หน้าแบบนี้ ประกวดไปก็ไม่ชนะหรอก
อาจจะฟังดูเพ้อเจ้อนะคะ แต่ฉันคิดว่าการที่ให้มงกุฎมงกุฎเดียวมาตัดสินว่าใครสวยที่สุดดีที่สุด มันเป็นแค่สิ่งภายนอกค่ะมันไม่ยืนยาว แล้วถ้าวันหนึ่งพวกคุณไม่สวยแล้วล่ะคะ ผู้คนก็จะหันหลังให้กับคุณ แต่ถ้าเรามองความสวยจากภายใน คุณก็จะเห็นเองค่ะ ว่าความสวยที่แท้จริงมันเป็นยังไง เราทุกคนมีความสวยเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะหุ่นแบบไหน อ้วน หรือผอม ผิวขาว หรือผิวดำ เราไม่เห็นต้องสนใจเลยว่าผู้คนจะพูดถึงเรายังไง ส่วนคนที่มองไม่เห็นความสวยของคนอื่น คือคนที่มีจิตใจที่น่าเกลียดค่ะ จำไว้นะคะ เราทุกคนมีความสวยในแบบของตัวเองค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ฉันขอโหวตให้เฟอร์รารี่ค่ะ
นางโง่ โหวตแบบนี้ได้ไง
เอ้า ก็เฟอร์รารี่เขาเป็นคนจิตใจดีอ่ะ
ฉันก็โหวตให้เฟอร์รารี่ด้วย
ผมด้วยครับ
โหวตแบบเนี้ยมันไม่ยุติธรรมเลยนะ ดูหนังหน้ามันสิ อัปลักษณ์จะตาย ดาวเดือนที่ไหนเขามีหนังหน้าแบบนี้กัน
เธอนั่นแหละที่น่าเกลียด เฟิร์นเขาเป็นดาวของทุกคน
ใช่ ไม่ แบบนี้ แบบนี้มันไม่ใช่
เยลลี่ แกจะไปไหนอะ รอฉันด้วยสิ ทุกคนคะ ฉันคิดว่างานที่วัดค่าของคนที่หน้าตาแบบนี้เราควรหยุดสักทีค่ะ เรามาเปลี่ยนเป็นปาร์ตี้รับน้องที่สนุกกันดีกว่าค่ะ